สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พามาเที่ยว แปลงปลูกครับผม เป็นแปลงปลูกของโครงการทหารผ่านศึกแล้วก็ ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่า
น้องแม่นา
เป็นโรงเรียนเก่าของโรงเรียนบ้านหนองแม่นาเรานี่เองนะเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่รู้หรอก
ป่าสวยล้อมด้วยภูเขา
ไม่มาก็เป็นโรงร้อยเก่าสามสี่แปดก็เคยทำไปหลายคลิป
ลำน้ำเข็กเข้า
ก็ ทำไปเรื่อยครับผม
ไหลผ่าน
ตอนนี้เขาปลูกไม้หมดแล้วนะสวย
เมื่อยามราตร
นี่ไงอันนี้ต้นอะไรนั่นีไอ้นะนี่นะไอ้
สายน้ำใส
ไอ้สักกิกา
ไรเย็นเห็น
ตรงนู้นก็เป็นวัด
ตลอดป
พุทธะอยู่ในป่าโน่นตรงนู้นป่าช้าเก่า
ี เพิ
โรงร้อยนี่เมื่อก่อนนี่โรงเรียน
่มทวี
อยู่นี่เลยนะนี่เป็นสนามเก่า
ไหลแรงเมื่อฝนตกมา
อะไรเนี่ยเห็ดอะไรเนี่ย นะ เพื่อนๆโอ้โหโอ้ย กินไม่ได้นะ เอ๊ะ กินได้ไหมเนี่ย เห็ดที่ยัง
ทั้งเกาะแก่ง โขดเข
นี่ไปตายไหิม
นเนินสไล
เพื่อน
มีทั่วไป
ไม้อันนี้มันก็โตมาแล้วนะปีแล้วนี่ปีสองปีแล้วยังไม่เท่าไหร่เลย
ให้เห็น เป็น
นี่ลูกว่าไง
ภูผา
ต้นว่านี่
ทั้งพืชพันธุ์
พยุง ไม้พยุงมะค่า
สัตว์ป่า
อันนี้พยุงก็เป็นไม้เศรษฐกิจนะไม่ใช่เหรออืมพยุง
และ ปูปลา
ผม
แปลกจริงนะ คือหอยที
สูงหม่ดแล้วอ่ะ
ก้นหา
นี่แหละโรงเรียนเก่าบ้านหนองแม่นาครับผมเด็กรุ่นใหม่รู้ไว้ซะ
ย เป็นตำนานพิ
นี่แหละนี่น่าจะเป็นกระชายแดงนะ
สดาร บ้านน้องแม่นา
ใช่กระชายแดงกระชายดำ
ทั้งเขาปู เขายา เขาคอก็สุด
สวยเหมือนกันนะเพื่อน ดอกนี่ไง
จะสวย
ไอ้เนี่ยเอาไปนึ่งกินอร่อยนั่นน่ะไอ้เรียกดอกอะไรนะไอ้ดอก
แมงกระพุน
เนี่ย ลิ้นฟ้าลิ้นอะไรเนี่ย
น้ำจืดมากมาย
บรรยากาศพุทธยุงก็มีเลยครับผม
ผีเสื้อหลากหลาย เรื่องจริงเป็นสิ่งนี้นา
ก็ชมบรรยากาศ ไปเรื่อยคนชอบบรรยากาศฮะ คนชอบก็เห็นไม่ชอบก็ไม่เห็นไม่มีอะไรมากครับผม
ใครได้ผ่าน พบเห็นคงเป็น
ผมเป็นสายธรรมชาติบรรยากาศคนชอบธรรมชาติอยู่แล้วไง
บุญตา คงสุข
มอไซค์
อุรา
รถในไร่ก็อันนี้ก็เป็นไร่เป็นสวนเขาฮะ
ได้มาเที่ยวน้องแม่
นี่ต้นอะไรเนี่ย
นา
มะม่วงหินพวงเหรอ
ก็ฟังเพลงด้วยดูธรรมชาติชมไปด้วยครับเพื่อนๆ
อ๋อใช่มะม่วงหิมพานต์ มีเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับ
ไปดูกล้วยก่อน ต้นอะไร มีไม้หลายๆอย่างกันเพื่อน กล้วยกล้วย นี่คนมาปลูกไว้หลายปีแล้วตรงนี้เป็น ทุเรียนก็มีนะ ของที่ของกองร้อยนี่แหละของไอ้ ป่าชุมชนนี่แหละฮะเขตวัดเขตวัดก็อยู่ในดงนู่นครับผมก็ไผ่นู่นต้นสน โอ้กล้วยเยอะจัง กล้วยกล้วย ปีกล้วยไปต้มเป็นไงสักปีหนึ่งอ่าปีกล้วยไปต้มจิ้มพริกก่อนนะ โอ้ยได้เอามีดมา กล้วยเยอะเลยเพื่อน เรียนนี่ โตแล้วนะ เมื่อก่อนตรงนี้ปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกกล้วยใส่ไง นี่ไงเพื่อนทุเรียน เหลือที่ต้นเนี่ยทุเรียนเนี่ย โอ้พระทำถางเอี่ยมมาแล้วต้นยอ ลูกยอนะเดี๋ยวนี้มันหายากกันนะ ลูกยอไม่ค่อยมีแล้ว เงาะไม่เห็นดกกันนะเงาะต้นนี้ เดี๋ยวพามาเที่ยวดูครับผมไม่มีอะไรมากก็บรรยากาศ ไม่ค่อยได้เข้ามาตรงนี้ทุเรียนต้นหนึ่ง ชมบรรยากาศได้สวยโอ้มีลูกท้อไง ลูกยานางนะ แผนกล้องให้ดูรอบๆครับผม เป็นตะไคร้หอมนะนั่นเนี่ย ตะไคร้ไล่ยุงอ่ะ ตะไคร้หอมไล่ยุงอันนี้ต้นอะไรนะเห็สลอด ประชาเก่าอยู่นู่นเลย ประชาเก่าสน ขอบพระคุณมากกำลังใจครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะลูกยอไปเพาะได้ไง ชอบปลูก ต้นบลอด นานแล้วไม่ได้เข้ามาไม้ก็โตหมดแล้วอะ เสียงหมาอะไรมาอยู่เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆสำหรับ หนึ่งหมื่น อ่าหนึ่งพัน หกร้อยกว่านะวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับทุกกำลังใจครับผมก็ทำไปเรื่อยครับผม คลิปนี้ก็ จากลากันแค่ตรงต้นสักครับผม สักทองครับผมใบใหญ่สวยฮะสุดยอด สวัสดีครับขอบคุณกำลังใจครับผม ครับผม ฝากติดตามช่องแมงกะบี้ฟิล์มกับ แมงกะพรุนชาแนลกับลุงหวดชาแนลด้วยครับผม